บ้านเนินกวดครับ
ถ่ายกว้างๆหน่อยดิให้มันเห็นเห็น
ไงอะ
เบอร์สามนี่สุทธิพลมั่นใจดีครับ
ได้แค่เนี้ยจ้ะ
เออ
กดเลยนะ
หมู่แปดอมฤตได้ชุ่มครับไปที่เบอร์หกสิบตำรวจตี
อันนั้นมันถ่ายถ่ายแล้วนี่ถ้าจะพักพักตรงนี้
เอาไปที่เนินกวดครับ เนินกวดแย่งไปได้โดยเบอร์ห้าเบอร์ห้ายังอยู่ที่บ้านเนินกวดยังแย่งบอลกันอยู่ครับแม่ บ้านเนินกวดครับได้ทุ่มครับเบอร์สอง พรพิทักษ์ไอยรัตน์ไอยรารัตน์ครับ ทุ่มไปให้กับเพื่อนยังไม่พ้นหัวครับยังอยู่ที่พรพิทักษ์โยนยาวไปตรงนี้เบอร์สิบเอ็ดเจ้านำเจ้านำโยนอีกแล้ว เอาแล้วครับเดินกวดนำแล้วครับแม่
อย่ายกยิกสิ
ไม่กี่อึดใจครับนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ หมู่แปดอมฤตครับ ยังตั้งบอลอยู่ที่กลางสนามให้ที่เบอร์หก ไปที่เบอร์เจ็ด ถึงบอลไปที่ริมเส้นให้เจ้ากายครับเจ้ากาย
ได้ไหมนะเมื่อกี้เนี่ย
ยังหาเหลี่ยมหามุมทำไงดีตรงนี้ยังได้อยู่ที่เบอร์หกเอ้าหยาออกไปยังไม่ได้เนินกวดแย่งไปครับอ้าวเดี๋ยวอยู่ที่เจ้าตุนเจ้าตุนเจ้าตุน เบอร์สิบแปดครับผู้รักษาประตูโยนยาวไปลูกนี้ เดี๋ยวจะน้อย เอาละครับบ้านเนินกวดได้เตะมุมครับ โดยเจ้าโลดครับเบอร์สิบ เดินกวดโยนยาวมากลางประตูเจ้านำทันไหมลูกนี้
ออกไปเลยเอาสิ ลูกละสองร้อย
หมู่แปดลำเลียงบอลขึ้นมาโดยจะเป็นมา เดินกวดต้องสกัดออกไปก่อนครับ มาให้กับสิบตำรวจโทวินิจชัยอ้าว ยังไม่ได้ครับลูกนี้
อืม เออ บอกเขาสิน่ะ บอกเนี่ยเนี่ยบอกคนภาคเนี่ย
เดินกวดได้ชุ่มครับชุ่มยาวไปที่อ้าวเบอร์หนึ่งแปดแล้วทำไมแม่จับบอลไม่อยู่ครับเจ้าเบนเบอร์สามครับสุทธิพงษ์ทุ่มยาวไปที่เจ้านำครับ
สิทธิพงษ์ที่ไหนล่ะเกียงไกร
บอล เบอร์สิบเอ็ด คืนไปหลังประตูอ้าวแม่ลูกนี้ ยังไม่มีอะไรครับแม่ดูด้วยดูด้วยดูด้วย
เอ้ยน้ำไป
น้ำน้ำน้ำไอ้ไอ้ แก้วไปไหนแล้ว อยู่ในนั้น
เอาตังน้ำแข็งไปด้วย เอ้ยไม่ไม่นะไม่นะไม่นะ ไม่นะ <laughs>
ทุ่มครับไปที่เบอร์หกไปที่เจ้ากายเบอร์สิบลูกนี้แม่เจ้านำหัวทิ้งไปก่อนครับ
เอาก็หมู่สี่บ้านเราเฮ้ย
ลูกนี้ยังไม่ทันครับเจอเจ้าโลดเจ้าโลดเบอร์สิบบ้านเดินกวดแย่งมาเบ้าเจ้าโลดลูกนี้มาโดนปั๊มบอลออกมาครับไปที่เบอร์เจ็ด สิบตำรวจดีนะตนะต่อ
อ่าคนดูนะเป็นแถวเลยนะนั่งในเฟซอ่ะ
มาที่เจ้าตูนครับไม่ทันครับลูกนี้ออกข้างไปครับ เดินกวดทุ่มไปอยู่ที่เบอร์ห้าบ้านเนินกวด โดยเจ้าโลดครับทุ่มไปที่เบอร์สิบไม่ผ่านเบอร์สิบ ของหมู่แปด เนินกวดได้ทุ่มอีกครั้งนึงครับ โดยเบอร์ทุ่มยาวไปที่กลางประตูอ่าลูกนี้หลาดไม้ตัดบอลไม่ได้เล่นเร็วไปที่เบอร์หกไปที่เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดมาที่เจ้าเบนเจ้าเบนเจ้าเบน
เอาไปใครนะ
เนินกวดได้ตั้งเตะครับเบอร์สิบเอ็ดเจ้านำ นำโยนยาวไปลูกนี้โดนเจ้าน็อตสกัดบอลไว้ผู้รักษาประตูใช้หัวโขกมาอ้าวบ้านเนินกวด ไปเจ้ากายกับเจ้าโลดแย่งกันอยู่ไปที่เบอร์ห้าอ้าวบ้านเนินกวดไปแล้วเบอร์ห้าอ้าวไม่ผ่านเบอร์สิบสองเจ้าน็อตมา หลาดออกไปเบอร์ได้ทุ่มครับไปที่เบอร์สิบอ้าวยังแย่งอยู่กลางสนามเบอร์สิบได้ไหมทันไหมลูกนี้เดินกวดจะโยนไปลูกนี้ เบอร์สิบเอ็ดครับเจ้านำ โยนยาวไปมา ผู้รักษาประตูปัดออกมาได้ครับยังได้ทุ่มครับ บ้านเนินกวดยังได้ทุ่มครับ ทุ่มไปกลางสนามมาคือที่เจ้านำอีกครั้งหนึ่งเคาะเบาๆไปให้เพื่อนลุยโยนมากลางประตูเอ้าเอ้าไอ้เจ้ารอดโอ้ไม่ตรงกรอบครับแม่สนามให้เบอร์หกเจ้าตูน เจ้าตูนมองหาเพื่อนมีใครไหมยังไม่มี คืนมาที่เบอร์เจ็ดครับเจ้าบอล ไปที่เจ้าน็อต เจ้าน็อตมองหาเพื่อนยองโยนยาวมาที่เจ้าเบนเอ้าหมู่แปดจะตีไข่แตกได้หรือไม่โอ้ลูกนี้ฟาวครับ <laughs> เอาแล้ว อ้าวกองเชียร์กองเชียร์ถอยหน่อยครับกองเชียร์ เอาละครับหมู่แปดบ้านอมฤตจะตีไข่แตกได้หรือไม่ครับ อย่ากระพริบตาครับเอา ทำยังไงดีครับ เบนเอา ยังไม่ได้ครับแม่เบน บ้านเนินกรวดยังนำอยู่หนึ่งศูนย์ครับครึ่งเวลาแรก เจ้านำย้องยิงไกลตรงนี้โอ้
โอ้ยดำเลย
ไปแม่งให้ขากระจุย ก็ฟาวดิพี่เล็ก ไปขาไอ้กองนั่นไงล่ะ เออ
หมู่แปดหลานดอกไม้ครับเอ้าไม่ทันครับ บ้านเนินกวดได้ทุ่มครับ เอาไปที่กลางสนามนะครับประกาศนะครับคู่ชิงแข่งครึ่งละยี่สิบนะครับกรรมการมาบอกเอ้าเบิร์ดขวดยิง ยังไม่ผ่านนะลูกนี้ ยังได้ไหมไม่ได้ครับเอ้าเจอหลานดอกไม้แม่แป๊กหัวคิวไปอยู่ที่เจ้านำบ้านเนินกวดจะส่งไกลไหมไม่ได้ครับ ทุ่มไปที่กลางประตูครับบ้านเนินกวดอ้าวไม่มีอะไรครับหลานดอกไม้ หมู่แปดบ้านอมฤตบอลมาได้โดยเจ้าตุนทันไหมทันไหมไม่ทันครับโอ คู่ชิงเราจะเล่นกันครึ่งละยี่สิบนาทีนะครับ บ้านเดินกวดครับยังนำอยู่ หนึ่งศูนย์ ครับ ในครึ่งเวลาแรก
อมฤตแพ้เราดิ
เจ้านำโยนยาวไปตรงนี้ติดหัวเจ้าบอล มาอยู่ที่เจ้ากาย มาที่เจ้าเบนหมู่แปดเอาไปที่ทำไมดียังไม่ผ่านครับเจ้าเบนไปที่เจ้าตูนเจ้าตูนมาที่เจ้าบอลเจ้าบอลทำไงดีครับลูกนี้ยังไปได้ไหมไปไม่ได้ลูกนี้ครับยังแย่งบอลกันอยู่ลูกนี้แม่ ไปที่เจ้าบอลอีกครั้งหนึ่ง หลานออกมาให้หมู่แปดได้ทุ่มครับ ได้เตะมุม หมู่แปดอมฤตลง อ่าบ้านเนินกวดอบตเลยนะ ฮะ อบตเหน่งไอ้ลูกก็สามร้อยเร็วไอ้หมัม ยิงเลยแล้วลูกก็สามร้อย เออ เอาหลานออกไปหมู่แปดลูกละห้าร้อยแล้วเร็วเอา มาที่เอาห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยได้เตะมุมครับแม่ได้เตะมุมไอ้ลูกนี้เอาโอ้ยเกือบไปครับแม่ได้อีกครั้งหนึ่งครับ
กูว่าฉีดไม่ไหวนะ
เอาละครับลูกละห้าร้อยบาทครับหมู่แปด
โอ
ลองยิงมาติดบล็อกเบอร์สามครับ
้ ย
ห้าร้อยครับเอาแล้ว หมู่แปดเป็นลูกละพันแล้วครับตอนนี้โยนยาวไปเจ้าตัวทำไมดิหมู่แปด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 อ้าวยังไม่ได้ครับเจอเบอร์ห้า
เหลืองเหลืองเต็ม เหลืองเต็มหน้าจอ เหลืองเต็ม
บ้านเดินกวดซ้อบอลไป
เหลืองเต็มหน้าจอ
เบอร์สามเนินกวดครับทุ่มยาวไปที่เจ้าโลดถึงไหมบอลอยู่ที่เจ้านำเบอร์สิบเอ็ดครับเดินบ้านเนินกวดเคาะเบาๆไม่ให้เพื่อน โยนข้ามฟากไปครับ ทันหรือไม่ทัน ไม่ทันครับ บ้านอมฤตเล่นเร็วมาบอลที่เจ้าโลดครับหัวทิ้งไปก่อน
ห้าร้อยห้าสิบ
เอ้าขอบอลลูกแล้วบอลอยู่หลังมา ช่วยเก็บบอลให้ด้วยครับเบอร์หนึ่ง หมู่แปดบ้านอมฤตเป็นฝ่ายทุ่มครับมาที่เจ้าตูนเจ้าตูนแม่ยังได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ มาที่เจ้าตูนครับเจ้าตูน เจ้าตูนทำยังไงดีมีช่องมีเหลี่ยมไหมไม่มีครับคือไปที่เจ้าเทนเจ้าเทนไปที่เจ้าน็อตครับ มาที่เจ้ากายเจ้ากายเข้ามาลูกนี้โอ้โห ยังไม่มีอะไรครับกรรมการไม่เป่า
แม่นะ
ใจเอาใหม่ครับไปที่เกมการแข่งขัน สกอร์ยังหนึ่งศูนย์ครับแม่เกมมันเข้มข้นครับนักกีฬาก็ ต่างฝ่ายต่างลุกต่างรับครับ บ้านอมฤตหมู่แปดโยนข้ามฟากมาเอ้าเอาไงดีเอ้าหมู่แปดหมู่แปด บ้านเดินกวดเล่นเร็วไปเบอร์ห้าครับเบอร์ห้า มาที่เจ้าน้ำเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ด ไม่มีอะไรครับถึงผู้รักษาประตู หมู่แปดหลานดอกไม้ มาที่เจ้าเทนครับงัดโด่งข้ามฟากมาไม่มีใครครับมาอยู่ทางฝั่งเจ้านำเบอร์สิบเอ็ด ยังติดอยู่ที่เจ้าบอลลูกนี้ยังแย่งอยู่กลางสนามก็อ้าวเจอหมู่แปดหลานออกมาแย่งบอลมาลูกนี้แม่ต้องเตะทิ้งไปก่อนครับ ไปที่เจ้าเทนครับเจ้าเทนมองหาเพื่อนมองหาเพื่อนมีใครไหมไม่มีไปที่เจ้าบอลครับ เจ้าบอลไปที่เจ้าน็อตเจ้าน็อตทำไงดีอ๋ออยู่ที่เจ้ากาย เจ้ากายข้ามฟากมาแม่ไม่พ้นกับเนินกวดครับลูกนี้ ใจเย็นครับใจเย็น
ตัวมาแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
บ้านเนินกวดได้ลูกฟรีคิกครับลูกนี้
ไอ้ดำนี่กูซื้อตัวมาจ้ะนะมึง
อ่าลาดไบเสียมือบอกลูกละห้าร้อยเอ้าเจ้านำ เบอร์สิบเอ็ดทิ้งไปให้เจ้าโลด เจ้าโลดทำไงดีลูกนี้ บอลออกไปก่อนครับดูแปดได้ทุ่ม ทุ่มคืนไปที่เจ้าน็อตครับ เจ้าน็อตมาที่เจ้าบอล เจ้าบอลโดนเจ้านำแซะบอลออกไปครับ หมู่แปดทุ่มมาที่เจ้าตูนครับเจ้าตูนพลิกเหล่านี้แล้ว พัดบอลครับแม่จริงๆ
เดี๋ยวกูโหเพลินเลยยังมึงอย่างเงี้ย
หมู่แปดทุ่มมาเบอร์หกครับสิบตำรวจโทวิทิชัย ยังได้ทุ่มครับสิบตำรวจโทวิทิชัยทองคำครับ เบอร์หกทุ่มมาที่สิบตำรวจตรีณัฐวุฒิแก้วงาม ไปที่เจ้าน็อตครับเจ้าน็อตทำไงดีเจ้าน็อตลองยิงโอ้ เอาไอ้น้ำเร็วลูกละสามร้อยเร็ว ลองยิงไก่ลูกนี้เอา ไม่มี